ส่องภาพล่าสุดน้องมารินลูกสาวแม่มิวพ่อเซนต์สาวน้อยอายุ1เดือนแล้ว เอ็นดูหนูน้อยหนักมากยิ่งโตก็ยิ่งน่ารักสำหรับน้องมาริน ลูกแม่มิวพ่อเซนต์เผลอแป๊บเดียวสาวน้อยอายุ1เดือนแล้ว ขึ้นแท่นเป็นอีกหนึ่งซุปตาตัวจิ๋วขวัญใจพี่ๆแฟนคลับเป็นที่เรียบร้อยสำหรับน้องมาริน ลูกสาววัยแบบเบาะของนางเอกสาวมิวนิษฐา กับสามีหนุ่มนักธุรกิจเซนทราพจน์คูหาเปรมกิจ บอกเลยว่าหนูน้อยฮอตไม่แพ้คุณแม่ มีพี่ๆยกป้ายไฟเป็นแฟนคลับเพียบ ซึ่งในอินสตาแกรม @marin_kuha ของสาวน้อยในตอนนี้ มีผู้ติดตามเพื่อเฝ้ารอชมพัฒนาการ และความน่ารักในอิริยาบถต่างๆ มากกว่า 70,000 แล้ว เวลาช่างผ่านไปไวมากจริงๆ เผลอแป๊บเดียว เบบีมารินก็ลืมตาดูโลกกว้างได้1เดือนแล้ว ล่าสุด 12 ตุลาคม คุณแม่มิว ก็ได้เผยภาพครอบครัว ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว @มิวนิษฐา โดยเจ้าตัวได้ระบุว่า "She is 1 month old now @marin_kuha Slide right to see her mode in 10 minutes 12.10.21" ส่วนทางด้านคุณพ่อเซนก็ได้โพสต์ภาพครอบครัวเช่นเดียวกัน อายุ 1 เดือนเต็มแล้วนะ @marin_kuha Thank you for bringing us so much love and joy นอนน้อยแต่ได้นอนนะ @มิวนิษฐา ไปดูภาพน่ารักน่ารักของเบบีกันดีกว่า ยิ่งโตก็ยิ่งฉายแววความน่ารักตามคุณแม่มาติดๆ แถมคุณพ่อก็แสนจะเห่อลูกสาวน่ารักจริงๆเลยนะ ขอขอบคุณภาพมิวนิษฐาไฮโซเซนน้องมาริน ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าว The Bangkok Insight ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ